ถึงร้านนะครับของน้องสมจิตและน้องฝนแล้วนะครับ ชื่อร้านพิชชาฟาร์มนะครับ อยู่ที่ตำบล ท่าศาลาอำเภอท่าศาลาจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ซึ่งก็ นำโคเนื้อที่เลี้ยงอยู่ที่ฟาร์มเนี่ยครับมาส่งแปรรูปที่หนองจอกที่กรุงเทพแล้วก็นำ เนื้อเนี่ยกลับมาจำหน่ายนะครับในพื้นที่นะครับ ซึ่งก็เป็นรูปแบบโมเดลที่น่าสนใจมากเลยครับ เดี๋ยวฟังความคิดเห็นนะฮะ นี่ก็มาถึงร้านขายเนื้อนะครับของน้องฝนและก็น้องสมจิตเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นร้านเพิ่งจะเปิดได้
วันนี้วันที่2ค่ะเพิ่งเปิดได้วันที่5 ตุลาคม
<laughs> เป็นวันที่ 2นะครับ
ค่ะ
เราก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีที่เราแวะมาเยี่ยมชมถือว่าเป็นการโปรโมชั่นนะครับ เป็นการโฆษณาร้านเป็นในตัว แนะนำเลยครับ ร้านเราเป็นยังไงมาจากฟาร์มเมื่อกี้
อ่า
ต่อยอดยังไง
โอเคร้านเราก็คือความตั้งใจนะคะตั้งใจที่จะ ผลิตเนื้อที่มีคุณภาพแล้วก็เราเองก็ใช้วิธีการในการที่จะ เป็นไดเอทนะคะเนื้อของเราเนี่ยเราจะส่งวัวตัวไปที่กรุงเทพมหานครเพื่อที่จะไปเข้าโรงเชือดแล้วก็ไดเอทปัจจุบันนี้เราใช้วิธีการไดเอทอยู่14วันเป็นล็อตแรกนะคะแต่หลังจากนี้จะปรับเพิ่มแค่ไหนยังไงเนี่ยเราขอมาดูคุณภาพเนื้อก่อน สองตัวแรกที่เรานำไปเนี่ยก็คือเป็นเรื่องของวัวชาโรเล่ดังนั้นวิธีการขายของเราเราก็คือมีหน้าร้านนะคะที่เป็นชิ้นส่วนวัวให้เลือกแบบนี้ลูกค้าสามารถที่จะทานที่ร้านก็ได้ถ้าทานที่ร้านเราก็มีอุปกรณ์ชาบู เราก็มีในเรื่องของอุปกรณ์ชาบูปิ้งย่างให้นะคะมีชุดผักลูกค้าก็คือบริการตัวเองหรือจะซื้อกลับบ้านก็ได้
ครับ
หรือในกรณีที่เป็นสเต็กนะคะก็สามารถที่จะเลือกชิ้นเนื้อทั้งชาบูและสเต็กเนี่ยก็สามารถที่จะเลือกชิ้นเนื้อนะคะมีชื่อมีน้ำหนักมีราคาให้เรียบร้อยแล้วแล้วก็ถ้าเป็นสเต็กทางร้านก็จะทำให้บริการฟรีเหมือนกันหรือท่านจะทำเองก็ได้เราก็จะสอนวิธีการให้นะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมา test ทั้งชาบูแล้วก็สเต็กกันนะคะแล้วก็ มาดูว่ารสชาติเนื้อเป็นยังไงบ้าง เยอะอาจารย์
ในการบริหารจัดการร้านนะครับ ซึ่งน้องสมจิตเนี่ยก็ทำงานในฟาร์ม แล้วก็พอกำหนดเวลาบ่าย3 โมงเลิกจากงานฟาร์มก็จะมาเปิดร้านจนถึง3 ทุ่มนะครับ นี่คือการลด แรงงานค่า cost การจัดการแรงงานโดยวิถีของการทำธุรกิจครัวเรือนนะครับ แต่ที่น้องฝน บริหารจัดการเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นการมองเชิงของการบริหารธุรกิจแบบครบวงจรที่ดีมากเลย รวมไปถึงเรื่องของลูกๆที่จะช่วยงานด้วยนะครับ เดี๋ยวน้องฝนจะเล่าให้ฟังนะครับ ถึงแนวคิดในการเปิดร้านขายเนื้อหน้าบ้าน ซึ่งบ้านแต่ก่อนเนี่ยก็เหมือนคุณพ่อคุณแม่ขายของอยู่แล้วนะ โอเค เดี๋ยวน้องฝนจะเล่าให้ฟังครับนี่เนื้อนี่จะถือว่าอุดหนุนน้องฝนไปด้วยในตัวเลยนะครับ <laughs>
ค่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวพูดถึงแนวคิดการทำร้านอาหารก่อนนะคะก็คือเดิมทีเนี่ย วัวของเราที่จะขายโดยปกติเราจะวัวอายุประมาณ3ปีถึง4ปีนะคะต้นทุนทั้งหมดทั้งกระบวนการทั้งค่าพนักงานค่าอาหารทุกสิ่งอย่างแล้วเนี่ยเรานำคำนวณมาเฉลี่ยเนี่ยอยู่ที่ตัวละประมาณ 65,000 ถึง 70,000 บาท นะคะใช้ระยะเวลาประมาณ3ปีถึง3ปีครึ่งนะคะดังนั้นเนี่ยถ้าเราขายปัจจุบันนี้ถ้าเราขายเป็นตัวเนี่ยกิโลกรัมละ80 บาทวัวของเราเนี่ยน้ำหนักอยู่ที่ประมาณ600กิโลดังนั้นเราจะขายได้ที่ประมาณเต็มที่ก็คือ 42,000 เอาคร่าวๆว่า 40,000 40,000 เนี่ยต้นทุนเราอยู่ที่ 60,000 นั่นหมายความว่าทุกครั้งที่เราขายเราจะขาดทุน 30,000 บาทพอ 30,000 บาทเราก็เอ้ยแต่ทำไมเนื้อที่เรากินอ่ะเนื้อมันก็ยังราคา แพงอยู่นะคะดังนั้นเนี่ยเราเองก็คิดว่าโอเคถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยเราต้องเลือกพัฒนาสายพันธุ์แล้วก็ต้องทำยังไงก็ได้จากฟาร์มสู่ผู้บริโภคให้ได้ตามคอนเซ็ปต์ Farm to Table จึงเกิดขึ้นมาดังนั้นต่อไปเราก็มาศึกษาจากเพื่อนๆนั่นแหละค่ะว่าเฮ้ยการที่จะเอาวัวไปเชือดเนี่ยต้องทำอะไรยังไงบ้างแล้วเขาก็ให้ข้อมูลมาเราก็ไปดิวกับโรงเชือด ตัดแต่งโดยตรงซึ่งโรงตัดแต่งของเราเนี่ยคือแอนนาฟาร์มอยู่ที่หนองจอกกรุงเทพมหานครซึ่งฝนเองก็อยู่ที่นนทบุรีอยู่แล้วดังนั้นเนี่ยการไปมาหาสู่การพูดคุยรายละเอียดพวกนี้จึงทำได้ง่ายแล้วก็ตรงกับความต้องการของเรา ดังนั้นเรามาดูว่าถ้าวัว1ตัวกระบวนการตั้งแต่ต้นทางในการขนส่งจนกระทั่งกลับมาเป็นผลิตภัณฑ์ของเรานะคะนั่นหมายความว่าตอนนี้ต่อตัวเนี่ยเราเคสแรกเนี่ยเราขึ้นไปแค่2ตัวดังนั้นค่าขนส่งก็2ตัวนี้จากนครศรีธรรมราชไปกรุงเทพก็อยู่ที่ 10,000 บาทนะคะแล้วก็กระบวนการในการเชือดตัดแต่งทำชิ้นส่วนเนี่ย อีก 30,000 บาทเบ็ดเสร็จก็คือกระบวนการในการนำวัวขึ้นไปแล้วก็ตัดแต่งทำชิ้นส่วนกระทั่งส่งกลับมาโดยรถขนส่งห้องเย็นเนี่ย ตกตัวอยู่ที่ประมาณ 20,000 บาทนั่นหมายความว่าวัวของฝน1ตัวเนี่ยเมื่อกี้ต้นทุนอยู่ที่ประมาณ 70,000 บวกกับอีก 20,000 ก็เป็น 90,000 พอ 90,000 พอเราได้ชิ้นส่วนมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็มาประเมินกำหนดราคาซึ่งเราก็ดูจากราคาท้องตลาดแล้วก็คุณภาพของเราถ้าเราทำแบบนี้นะคะก็จากราคาที่ผลเน็ตแล้วก็ข้อมูลได้หมดแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ขายได้อยู่ประมาณตัวละ 120,000 ถึง 130,000 บาท
อืม
นั่นหมายความว่าถ้าเราขายหมดดอกจันแดงๆนะคะว่าถ้าขายหมดก็ต้นทุนจาก 50,000ขายได้130,000ก็จะมีแค่กำไรประมาณ40,000ดังนั้นผลจะได้กำไร40,000หรือไม่ก็ขอให้ทุกท่านช่วย นะคะ
ครับนี่ก็เท่าตัวเพราะว่าวัวขุนปกติแล้วถ้า600กิโลอย่างมากก็ได้60,000ประมาณนั้นใช่ไหม
ก็ ใช่ค่ะ
แต่ทีนี้น้องฝนพูดว่าจะได้130,000เนี่ยมันก็เพิ่มขึ้น เท่าตัว
ใช่ค่ะ
เท่าตัวแต่เราก็มาคิดเรื่องการบริหารจัดการของเราแต่มันก็เป็นกิจกรรมที่เราท้าทายอยู่แล้วเพราะว่าคนเลี้ยงสัตว์เนี่ยเราก็ท้าทายที่จะทำให้มันสุดฤทธิ์สุดเดชของเรานะครับเนี่ย
ใช่
ครับ
แล้วคราวนี้ถามว่าทำไมเราถึงกล้าที่จะทำเนื่องจากว่าถ้าเราไม่ทำเนี่ยเราก็ต้องอยู่ในภาวะวังวนที่จำยอมอยู่แบบนี้เรื่อยๆเพราะว่าก็ต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาที่เลี้ยงเนี่ยก็คือโชคดีที่เราพอที่จะมีทุนในการที่จะทำของเราไปเรื่อยๆแต่ประเด็นก็คือพื้นที่มันจำกัดแต่วัวมันก็ออกลูกอยู่เรื่อยๆดังนั้นน่ะแม้ว่าเราในเรื่องของเงินทุนเราพอที่จะบริหารจัดการได้แต่ด้วยพื้นที่เราไม่สามารถดังนั้นเราก็ต้องขายเป็นตัวซึ่งมันก็จะทำให้ขาดทุนอีก นั้นเราก็เลยบอกเฮ้ยไม่ได้ถ้าอย่างเงี้ยเราต้องเปลี่ยนแนวคิดไปการแปรรูป พอเราแปรรูปแบบนี้เนี่ยดังนั้นเนี่ยถามว่าต่อไปในอนาคตเนี่ยเรามีแผนในการที่จะ บริหารจัดการชิ้นเนื้อพวกนี้เราต้องการที่จะส่งในเรื่องของร้านอาหารที่มีคุณภาพแต่ยังไงเสียการที่เราจะไปส่งร้านอาหารที่มีคุณภาพเราก็ต้องมีหน้าร้านมีให้เขาเทสก่อนเพื่อที่จะดังนั้นหน้าร้านตรงนี้เป็นเหมือนกับกิจกรรมการตลาดที่จะโปรโมทในเรื่องของคุณภาพเนื้อ แล้วก็เป็นการและที่สำคัญคือ คำนวณกันแล้วในเรื่องของต้นทุนในการใช้ไฟกับค่าอาหาร
ทีนี้ตู้ขนาดกี่กิโลที่เอามาแต่ละครั้งคนกลับมาเนี่ย
อ่า ถ้าตู้นี้นะคะก็คือ30คิว
อ๋อ
ส่วนเราก็จะมีตู้อีกตู้หนึ่งเป็นตู้ทึบที่เก็บไว้ในห้องค่ะ
ที่หนองจอกเนี่ยเขา อ่า เขาเอาหัวแล้วก็เอาหนังเอาเครื่องในไปนะครับส่วนที่เราได้กลับคืนของวัวเราก็คือว่าซากแล้วก็มีค่าแต่ละตัวต่อตัวที่ น้องสมจิตบอกว่าตัวละเท่าไหร่นะค่าคิดหรือไม่คิด
ไม่
ไม่คิด
ฟรีครับฟรีแต่จะมีค่า
ฟรีทีนี้
บ่ม
ค่าบ่ม
ค่าบ่มแล้วก็ค่า
7 วัน
ครับ ค่าคือจะบ่มฟรี7 วัน
เดื่มฟรี7 วัน
บ่มฟรี7 วันแล้วก็หลังจากนั้นก็คือคิดวันละ100ครับแล้วก็ที่เหลือก็จะเป็นค่าสไลด์ค่าแพ็คค่าตัดชิ้นอะไรพวกนี้ครับ
โอเคครับทีนี้พอมาพูดถึงค่าสไลด์ค่าแพ็คค่าเนี้ยคือส่วนที่โรงฆ่าเขาได้เพราะว่าเป็นการที่เอาเนื้อวัวของเราแต่มาเพิ่มราคาจากการที่เขา ใช้องค์ความรู้ในการตัดแต่งในการแพ็คในสิ่งที่เขามีอยู่ น้องฝนคำนวณดูแล้วเนี่ยมันเพิ่มขึ้นเท่าไหร่จาก เราซื้อซากมาทั้งซากเลยนะ
อ่าฮะ
กับการที่เราตัดแต่งเนี่ยแต่ละชิ้นคร่าวๆนี่ไง
ถ้าซื้อซากมาทั้งซาก คือเปอร์เซ็นต์วัวตอนนี้ของเราที่ฝนทำข้อมูลไว้เนี่ย สองตัวนั้นที่ขึ้นไปเนี่ยน้ำหนัก1,055 กิโล
อืม
หลังจากที่ตัดหัวเครื่องนุ่งเครื่องในออกเสร็จแล้วเนี่ยเหลืออีกประมาณ570 กิโลแต่พอท้ายที่สุดพอบ่มพอตัดชิ้นส่วนแล้วก็เลาะกระดูกส่วนที่สำคัญออกไปเนี่ยเหลือกลับมาอยู่ที่300ประมาณ350 กิโล นะคะ
อืม
งั้นถ้าถามว่าถ้าซื้อ มีแค่ค่าบ่มเมื่อกี้บอกว่าวันละ100แล้วก็ค่าตัดเป็นชิ้นส่วนเนี่ย 3,500จากตัวเนี่ยทำเป็นชิ้นส่วนเล็กๆเนี่ย3,500
อ่า อ่า ครับ อ่าอ่า ครับ
แต่ว่าถ้าทำเป็นอย่างเงี้ยก็คือเขาจะคิดค่าตัดชิ้นสเต็กกิโลละ50 บาท
อ๋อกิโลละ 50 บาท
กิโลละ 50 บาทถ้าค่าบดเนี่ยกิโลละ60
โอเค
บาท
ครับ
แล้วก็ถ้าเป็นสไลด์กิโลละ80
ครับ
บาท
แล้วส่วนที่เหลือล่ะ
คืออย่างนี้
เออ
พอเราเอาไปเชือดเชือดนี่คือฟรี
ครับ
ฟรีนี่คือเขาจะเอาขาหางหัวเครื่องใน เอาไป คือเชือดเสร็จปุ๊บเขาบ่ม7 วัน สมมติว่าเราเอาซากกลับนี่คือฟรีครับ
ครับ
ก็คือเอามาฟรีเลย
แค่ค่าขนส่ง
อ่าอ่าถ้าจะเอาซากกลับเออ
ไม่มีค่าใช้จ่ายเลย คือฟรี
ครับ
ก็คือให้เครื่องในให้เขา
อ่า แต่ถ้าเราจะตัดก็คิดเป็นกิโลตามชิ้นส่วนที่พูดเมื่อกี้
ใช่ ใช่
อ๋อทีนี้ของน้องฝนน้องสมจิตเนี่ยเอามาทั้งหมดเลยไหมหลังให้เขาตัดทั้งทุกชิ้นเลยไหม
ทุกชิ้นเลยครับเอากลับมาหมดเลยครับ
อ๋อเออ ทีนี้พอทุกชิ้นเสร็จสรรพแล้วเงินที่ต้องจ่ายเพิ่มเติมที่ค่าตัดแต่งพวกเนี้ย ต่อหนึ่งซากคร่าวๆเนี่ย300 กิโลเมื่อกี้เราจ่ายไปเท่าไหร่
อ๋อค่ะ ก็คือก็ประมาณ15,000 บาท
อ๋อไม่แพงเออไม่แพง
อ่ะก็คือของเราไม่ต้องจ่าย
นี่อันนี้ก็ของเขาหมดพลาสติกพวกเนี้ย
พลาสติกพวกนี้ก็คือของเขาหมดแต่ของเราก็คือเราสั่งทำโลโก้แล้วก็เราก็จ่ายค่าโลโก้และค่าโลโก้เป็นของเราค่าขอโทษค่าพลาสติกค่าพลาสติกเนี่ยกับค่าแพ็กเกจพวกนี้เขาคิด5 บาทต่อหนึ่งแพ็กเกจ
ครับ
แต่ว่าสติ๊กเกอร์เนี่ยของเรา
อืม
เราก็ทำฝากไว้ที่โน่นได้เลย
ครับ อ๋อรวมเสร็จแล้วตัวหนึ่งเนี่ยน้ำหนัก600 กิโลสร้างเหลือ300กว่าแล้วก็เราจ่ายไป10,000เนี่ยก็ได้เนื้อกลับมาเลยได้ซากกลับมาเลย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
นี่ก็เราคำนวณชัดเจนได้แล้วถ้าเป็นอย่างเงี้ยเออแต่ถ้ามันไม่ชัดเจนแบบขึ้นอยู่กับอะไรที่มันแปรปรวนมากกว่านี้เราก็คง
ชัดเจนได้แล้วใช่
บริหารจัดการยาก
ค่ะ
อันนี้ถือว่าชัดเจนมากเลยได้ชัดเจนแล้วอืม
ใช่ค่ะเพราะว่าก่อนเราไปคุยคือเราก็ไปขอข้อมูลของเขาว่า
โอเค นอกจากที่อยากจะให้มีลูกค้าหรือคนทั่วไปเนี่ยสนใจมาบริโภคมาอุดหนุนแล้วเนี่ยในหน่วยงานอื่นเช่นหน่วยงานรัฐหรือหน่วยงานสนับสนุนทุนหรือ หน่วยงานที่จะช่วยประชาสัมพันธ์เนี่ยต้องการให้เขาทำอะไรบ้างในฐานะที่เราเพิ่งเริ่มเปิดร้านเนี่ย แต่ละหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเราอ่ะ
เอาพื้นที่ก่อนจริงๆอะตอนเนี้ยผมอยากได้ โรงเชือดที่เป็นมาตรฐานอะ มาตรฐานสามารถทำอย่างนี้ให้ผมได้เลยครับอยู่ในพื้นที่อะ
อืม
ในนครหรือว่าภาคใต้ก็ได้เอาใกล้ๆหน่อยเพื่อจะลดคอสตรงนี้ได้
อืม โอเค
อ่าครับ
โรงเชือดที่อยู่ในชุมชนเรา
ในชุมชนแต่ว่าให้เป็นมาตรฐานนะก็คือทำสามารถคือเกษตรกรส่งไปปุ๊บก็คือ จบมาพร้อมขายได้เลยอะไรประมาณนี้
เพราะนี่มันขนส่งเราขนส่งจ่ายตั้งแต่ค่าขนวัว
ขนวัว
ค่าขนซะขนเนื้อกลับมาขนเนื้อมันก็ต้องเป็นรถห้องเย็นที่เขาเอามาของเขา
รถห้องเย็น กลับมาใช่ครับ
อ๋อเออเมื่อกี้ลืมถามเรื่องค่าขนส่งด้วยเนาะเพราะว่าน้องฝนพูดถึงเรื่องการแต่งไปคิดเป็นกิโลแต่ค่าขนส่งกลับมาเนี่ยเที่ยวหนึ่งเนี่ย
ใช่ มาเป็นกล่องเหลือประมาณ6,000เอ๊ะ6,000หรือ3,000เนี่ยไม่แน่ใจ
อืม
อ่า
อืม โอเคนะครับเนี่ยมีลูกค้ามาตลอดนะครับ อันนี้เป็นเครื่องในนะครับเมนูที่เป็นต้มเครื่องในมาจิ้มน้ำพริกนะครับนี่น้องเจมส์นะครับ ไอบิแลนซ์ฟาร์มพิชนฟาร์มนะครับก็มาวันนี้เรามารวมกันอยู่ที่ พิชชาฟาร์มนะครับ เรามาทดสอบกันนะครับว่าเครื่องในที่มีส่วนผสมของขี้เค้กในการเลี้ยงเนี่ยมันจะมีกลิ่นไหมครับแหมทุกคนคนที่อยู่ตรงนี้ไม่ว่าจะเป็นน้องสมจิตหรือน้องเจมส์ก็ล้วนใช้ขี้เค้กในการเลี้ยงนะครับโดยการหมักนะครับน้องฝนเนี่ยแต่คนที่เป็นคนกลางที่สุดก็คืออาจารย์เนี่ยครับจะเป็นคนบอก <laughs> ถ้าคนเลี้ยงบอกเดี๋ยวหาว่ามี bias นะเนาะเดี๋ยวหาว่ามี bias อ้าวเราชิมหน่อยนะครับส่วนที่ใกล้ที่สุดก็คือผ้าขี้ริ้ว รังผึ้งนะครับ เพราะรังผึ้งเนี่ยนี่จะเป็นส่วนที่อาหารหมักที่สุดนะครับลำไส้ อยากกินแล้วนะครับกินแล้วนะครับอร่อยมากนะครับน้ำจิ้มก็รสเด็ดเลยเหมือนน้ำจิ้มทะเลเลย
เป็นซีฟู้ดครับ
ไม่เห็นมี น้ำจิ้มซีฟู้ดเลย เขาก็ไม่มีนะครับกลิ่นไม่มีเลยนะครับหอมด้วย เขาล้างดีนี่เขาล้างมาจากโรงแปรรูปให้ดูเอาด้วยอย่างดีเลยนะ เขาต้มแล้วก็แพ็กกับใบมะกรูดมาอย่างดีเลยนะครับเอา confirm นะเอาน้องเกม confirm อีกคนนึง
ครับ
เอาเครื่องในก่อน อืม เป็นไงมีกลิ่นอะไรกลิ่นอร่อย
อร่อยครับ
<laughs> ดังนั้นว่า ชีสเค้กเนี่ย มันก็ไม่เลวร้ายถ้าเราใช้ไม่เยอะแล้วก็มีกระบวนการเลี้ยงที่เป็นรูปแบบที่มีส่วนผสมกับอาหารอย่างอื่นนะครับไม่ใช่เอามาดั้มให้กิน100%อย่างนั้นมันก็ไม่ใช่นะครับ ดังนั้นก็ การที่เราลดต้นทุนใช้ทรัพยากรในพื้นที่ในการที่จะช่วยเหลือตัวเองเนี่ยไม่เลวร้ายนะครับไม่เลวร้ายแล้วก็ไม่มีสิ่งที่เราจะต้องไปฟังข่าวลือในการที่จะทำให้เกิดเสียโอกาสสำหรับพวกเรานะครับ โอเคเจตนาของน้องสมจิตนะครับหลังจากเปิดร้านเนื้อแล้วก็คือคนมาซื้อเนื้อจากตู้นี้เนี่ยนะครับก็จะสามารถที่จะเอาเนื้อเนี่ยมาทำ สเต็กหรือมาย่างบนกระทะได้เองเลย อยากทำเองก็ทำหรือไม่ก็มีเชฟนะครับอนาคตจะเป็นเชฟชื่อดังเลยนะครับเชฟสมจิตเนี่ยนะครับ พิชาฟาร์มเนี่ยนะครับก็จะรองรับในการที่จะทำสเต็กให้นะครับ
ถ้าเนื้อคุณภาพนะครับ
เออ
ไม่ต้องมีอะไรเลย มีเกลือพริกไทยเท่านั้น
อืม ครับเกลือพริกไทยแล้วก็ได้กลิ่นเนื้อที่เป็นธรรมชาติ
กินเนื้อ ครับ
นะครับ
อ่า
ธรรมชาติกลิ่นเนื้อโดยตรงนะครับ ไม่ได้มีกลิ่นอื่นแล้วก็เป็นความพิเศษถ้าเนื้อมีคุณภาพแล้วมันต้องนุ่มของตัวมันเองอยู่แล้ว
ใช่ใช่ครับเราไม่
เดี๋ยวเราจะพอเสร็จเดี๋ยวเราจะไปชิมกันบนโต๊ะอีกทีหนึ่งนะฮะ นี่นะครับ ชิ้นสเต็กก็มาวางอยู่บนโต๊ะเรียบร้อยนะครับอยู่หน้าน้องเจมส์นะครับนี่ก็คนที่ cooking เมื่อกี้นะครับคือน้องสมจิตนะครับ ทำหน้าที่หลายอย่างนะครับทั้งเจ้าของฟาร์มแล้วก็มาเป็นเชฟให้ด้วยนะครับอ้าวทีนี้ นี่ลูกสาวนะครับเรียนอยู่ชั้นม.2 นะครับน้องก็ช่วยแม่ทำกับข้าวได้ด้วยดูแลร้านขายเนี่ยเห็นไหมครับเป็นวัฒนธรรม ครัวเรือนที่น่ารักมากเลยนะครับ ดู น้องสมจิตจะตัดชิ้นสเต็กให้ดูนะครับเดี๋ยวเรามีนี่
เดี๋ยวขอเมียนก่อนครับ
เดี๋ยวขอมีดมา อันนี้เป็นต้ม